สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ คลิปอันนี้ฝนขอฝากถึงสุนะคะ เพื่อนสุเพื่อนสาวสุดที่รักของฝนเอง ก็เมื่อวานวันที่ 21 มกราเป็นวันเกิดสุ แล้วก็ฝนก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ชิ่งนะ คือติดงานจริงๆ ขอโทษจากใจเลย เอิญขอ Happy Birthday to you ย้อนหลัง ขอให้เพื่อนสุมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เที่ยวก็น้อยๆหน่อยนะคะ อย่าเที่ยวมาก รักกันเหมือนเดิม รักรัก รักแก รักแกมากสุ แกเป็นเพื่อนสาวที่ฉันสนิท แกเป็นเพื่อนที่อยู่กับฉันมาตลอด แกเป็นเพื่อนที่เคยพา เรียกไงอะฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันหลาย ๆ อย่าง รักแกแล้วก็ขอบคุณแกที่แกเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ ขอให้แกมีความสุขมากๆ ผู้ชายอย่าไปซีเรียส เพื่อนต้องสำคัญใช่ไหม แล้วก็ ก่อนสุดท้ายท้ายสุด ยังไงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันนานเป็นปีเป็นชาติหรือ10 ปี แกก็คือเพื่อนของฉัน บ๊ายบาย